วันนี้ InnoGang เรามีงานปุณณวิถี Tech on Ground
เปิดตัวสถานีฉลาดทิ้ง Waste Wise Station ไปดูกันเลย
เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยกับสถานีฉลาดทิ้งจัดการขยะอัจฉริยะ Waste Wise Station ภายในงานได้รับเกียรติจากดรกฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการ NIA ผอพี่เติ้ลของเรา โดยผอพี่เติ้ลกล่าวถึงการสนับสนุนกลุ่มธุรกิจนวัตกรรม Circular Economy ผ่านโมเดลนวัตกรรมต้นแบบสถานีฉลาดทิ้ง Waste Wise Station พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคุณจักกริดอุไรรัตน์หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านกิจการองค์กร บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน กล่าวถึงบทบาทและความร่วมมือในการร่วมสร้าง Waste Wise Station และร่วมเปิดสถานีจัดการขยะอัจฉริยะ กับผู้ประกอบการทั้ง ห้า บริษัท ต่อด้วยการเสวนาในหัวข้อ นวัตกรรมตู้รับขยะอัจฉริยะ ธุรกิจนวัตกรรมจัดการขยะอย่างยั่งยืน คุณศักดาจาก True Wrap คุณจิรโรจน์จาก Sakura Use Clothes คุณอัมพันธ์จาก Oaklin Food Waste ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรศักริน ที่ปรึกษาโครงการห้องทดลองเมืองนวัตกรรม กรุงเทพมหานคร งานนี้ NIA ก็พร้อมสนับสนุนธุรกิจนวัตกรรมอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะผอพี่เติ้ล
วันนี้นะ NIA นะร่วมกับ Digital Park นะกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังนะเราเปิดตัวพื้นที่เขาเรียกว่าสถานีฉลาดทิ้ง หรือเรียกว่า Waste Wise Station ซึ่งเป็นจุดพื้นที่ที่ท่านสามารถเอาขยะมาทิ้ง และทำให้ขยะเหล่านี้มีมูลค่า ฉะนั้นบอกได้เลยนะว่าทั้ง ห้า สตาร์ทอัพรายนี้สามารถตอบโจทย์เรื่องของ Circular Economy แล้วก็บริหารจัดการขยะอย่างมีคุณค่าค่ะ